ทอดสดพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จออกมหาสมาคมณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยค่ะซึ่งในช่วงนี้นะคะคุณธีรวัฒน์พึ่งทองและดิฉันสุนทรีอัตสุขรับหน้าที่ผู้บรรยายภาคภาษาไทยนะคะ
สำหรับเส้นทาง
หลังจากที่รถยนต์พระที่นั่ง ได้เคลื่อนไปถึงบริเวณพระบรมมหาราชวังเข้าทางประตูวิเศษชัยศรีประตูพิมานชัยศรีแล้วนะคะจากนั้นรถยนต์พระที่นั่งจะเทียบที่พระทวารเทเวศรักษาค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินประทับพออยู่พอกินและสามารถพึ่งตนเองได้ โครงการพระราชดำริได้กำเนิดขึ้นตามแนวพระราชดำริมากกว่า สามพัน โครงการ รวมทั้งกิจกรรมต่างๆด้วยทั้งในด้านการพัฒนาแหล่งน้ำการพัฒนาการเกษตรและส่งเสริมอาชีพ การพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาคุณภาพชีวิต รวมทั้งมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นในภูมิภาคต่างๆของประเทศจำนวนหกแห่ง เพื่อเป็นสถานที่ศึกษา
ครับตามมาด้วยกองบังคับการกรมที่สามนะครับจัดโดยกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์มีพันเอกอภิรัตน์คงสมพงษ์เป็นผู้บังคับการกรมครับ การแต่งกายนั้นเป็นเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์หมวกยอดคู่ มีสีน้ำเงินตราพระมหามงกุฎเพชรราวุธเสื้อสักหลาดสีน้ำเงินเข้มแผงคอและข้อมือแถบทองที่ข้อมือมีอักษรพระประมาภิไธยภปรภายใต้พระมหามงกุฎทำด้วยโลหะสีทองกางเกงสักหลาดสีดำ แถบสีแดงข้างละสองแถบมีเครื่องหมายอักษรพระประมาภิไธยภปรทำด้วยโลหะสีทองประดับที่อกเสื้อเบื้องขวานะครับ ตามไปด้วยกองพันที่เจ็ดนะครับซึ่งจัดโดยกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์มีพันโทวรุษประเทืองพินเป็นผู้บังคับกองพัน เครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์หมวกยอดมีพู่สีน้ำเงินตราพระมหามงกุฎเพชรราวุธเสื้อสักหลาดสีน้ำเงินเข้มแผงคอและข้อมือแถบทองที่ข้อมือมีอักษรพระปรมาภิไธยภปรภายใต้พระมหามงกุฎทำด้วยโลหะสีทองกางเกงสักหลาดสีดำแถบสีแดงข้างละสองแถบมีเครื่องหมายอักษรพระปรมาภิไธยภปรทำด้วยโลหะสีทองประดับที่อกเสื้อเบื้องขวาด้วยครับ และตามไปด้วยกองพันที่แปดนะครับจัดโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์มีพันโทอนุวัฒน์เหลืองวิไลเป็นผู้บังคับกองพันครับ เครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์หมวกยอดมีพู่สีดำตราครุฑพ่าเสื้อสักหลาดสีเหลืองแผงคอและข้อมือสักหลาดสีดำปักลายกระหนกที่ข้อมือปักนับเป็นเกียรติยศของหน่วยทหารนั้นๆเมื่อเวลาจะเข้าสู่สงครามทหารทั้งปวงก็ต้องพิทักษ์รักษาธงชัยเฉลิมพลของหน่วยตนเอาไว้ด้วยชีวิต ธงชัยเฉลิมพลนั้นจึงเป็นเครื่องนำความองอาจกล้าหาญ มาสู่หมู่ทหารทั้งปวงให้เข้าต่อสู้ข้าศึกอริราชศัตรูให้ได้ชัยชนะกลับมาด้วยนะครับ ในธงชัยเฉลิมพลนั้นก็มีความหมายสำคัญอยู่ในตัวเองด้วยกันสามประการก็คือผืนธงนั้นหมายถึงชาตินะครับ บนยอดธงก็จะบรรจุพระพุทธรูปหมายถึงพระพุทธศาสนา รวมถึงเส้นพระเจ้าหรือว่าเส้นผมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะครับก็หมายถึงองค์พระมหากษัตริย์ครับ
ค่ะเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะคะถึงประวัติความเป็นมาของพิธีถวายสัตย์นั้นนะคะเป็นผู้บังคับการขบวนสวนสนาม หลังจากพิธีในครั้งนั้นค่ะก็ได้ว่างเว้นมาอีกเป็นเวลาหลายปีนะคะจนถึงสมัยที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้กำหนดให้มีการถวายพระเกียรติเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินนิวัตพระนครค่ะหลังจากทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจ
เรียกว่าข้อบังคับทหารว่าด้วยการยิงสลุด ส่วนหลักเกณฑ์การยิงสลุดนะครับในปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะพอสรุปได้นะครับว่าถ้าเป็นงานราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา
ที่ท่านผู้ชมรับชมอยู่นี้นะคะเป็นการถ่ายทอดสดจากบริเวณโรงพยาบาลศิริราชค่ะขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งลงลิฟต์จากชั้น สิบหก อาคารเฉลิมพระเกียรติเพื่อประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมมหาราชวังค่ะ ที่บริเวณชั้นล่างอาคารเฉลิมพระเกียรติเต็มไปด้วยคณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศิริราชและประชาชนทั่วไปมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จกันจนเต็มพื้นที่ค่ะ พระราชดำเนินในครั้งนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ ประทับรถยนต์พระที่นั่งออกจากอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชโดยจะเสด็จพระราชดำเนินออกทางด้านหอประชุมราชแพทยาลัย เลี้ยวขวาออกไปยังท่าน้ำศิริราช ถึงแยกศิริราชเลี้ยวขวาไปยังถนนอรุณอมรินทร์การอำนวยการตำรวจนครบาลร่วมกับอีกหลายกองกำกับการค่ะ และตลอดเส้นทางออกจากอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชจนถึงพระบรมมหาราชวังในวันนี้นะคะมีประชาชนทุกหมู่เหล่าต่างพร้อมใจกันสวมเสื้อสีชมพูมารอจับจองพื้นที่เพื่อเฝ้าส่งเสด็จและเฝ้าชื่นชมพระบารมีทุกๆพระองค์กันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดค่ะ และในโรงพยาบาลศิริราชเองหลายคนทีเดียวนะคะที่มาพักค้างคืนอยู่ที่นี่ทั้งที่บริเวณลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและทางเดินตลอดจนสนามหญ้าต่างๆอยู่กันทั้งคืนเพื่อเฝ้าชื่นชมพระบารมีในเช้าวันนี้ค่ะ
ค่ะ
สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ถือเป็นประตูสำคัญเพราะว่าเป็นเส้น
ในสมาคมนี้ ตลอดจน คนไทย ทุกหมู่เหล่า จึงควรจะได้ ทำความเข้าใจ ในหน้าที่ของ ตนไว้ ให้กระจ่าง แล้วตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ของตน ให้ดีที่สุด มีความ ไม่ประมาท และด้วยความ มีสติ รู้ตัวอยู่เสมอ เพราะการกระทำโดยประมาท ขาดความรอบคอบ เป็นเหตุให้เกิดความ ผิดพลาด เสียหาย ในหน้าที่
ขณะนี้นะครับรถยนต์พระที่นั่งได้ออกจากประตูวิเศษชัยศรีในพระบรมมหาราชวังนะครับ ผ่านมาทางถนนราชดำเนินนอกครับ คุณผู้ชมครับพระอัจฉริยภาพในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ปรากฏในหลายโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยเฉพาะโครงการบริหารจัดการน้ำ การสร้างเขื่อนทางผันน้ำต่างๆเพื่อใช้น้ำของราษฎรและใช้ในการเกษตรต่างๆรวมถึงการแก้ปัญหาหรือว่าการลดภาวะที่เกิดจากอุทกภัย อย่างปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศล่าสุดที่ผ่านมานะครับที่โครงการในพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นได้ลดผลกระทบต่างๆให้บรรเทาเบาบางลงได้
ได้เป็นอย่างดี จากการที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในครั้งนี้ก็เนื่องมาด้วยพระอัจฉริยภาพพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ตลอดสองข้างทางที่รถยนต์พระที่นั่งแล่นผ่านนะคะ เราจะได้ยินเสียงพระสกนิกรชาวไทยที่รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอยู่ตามสองฟากฝั่งถนนเปล่งเสียงทรงพระเจริญอย่างกึกก้องค่ะ นั่นเป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นถึงความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทยที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
กันอย่างเนืองแน่นตลอดระยะค่ะเมื่อรถพระที่นั่งเสด็จผ่านทุกคนก็จะพร้อมใจกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญกึกก้องด้วยความจงรักภักดีและเป็นภาพที่น่าปลื้มปิติที่ท่านผู้ชมได้รับชมจากการถ่ายทอดสดของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะคะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขณะที่พระองค์ประทับอยู่ในรถยนต์พระที่นั่งก็จะทรงแย้มพระสวนและทรงโบกพระหัตถ์ทักทายประชาชนตลอดจนประชาชนมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จกันจนเต็มพื้นที่ค่ะ สำหรับการลงนามถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันนี้นะคะสำนักพระราชวังได้เปิดให้ลงนามเฉพาะที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะส่วนที่ศาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลสิริราชวันนี้งดการลงนามก่อนที่จะเปิดให้ลงนามถวายพระพรชัยมงคลอีกครั้งตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปในเวลาปกติค่ะ โดยนับตั้งแต่สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสอง จนถึงวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คือเมื่อวานนี้นะคะ มีผู้เดินทางมาลงนามแล้วทั้งสิ้น สามล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ในตลอด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด วันค่ะ นี่ก็เป็นพลังแห่งความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทยที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ